โอเค เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะพาไปชมรถ แคปรุ่น NT Prerunner นะครับ เพื่อใครที่มองหารุ่นนี้อยู่นะครับ หรือสนใจนะครับ ลองติดตามชมการรีวิวสั้นๆนี้ดูนะครับ โอเค ไปดูกันเลยนะครับ
ครับรถที่เห็นด้านหน้านี้นะครับ เป็นรถ Hilux Revo นะครับ Prerunner รุ่น Entry นะครับ เราจะ พามาชมนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรถรุ่นใหม่นะครับ ปี 2020 นะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าใหญ่ใหม่นะครับ ดูดุขึ้นนะครับ บึกบึนขึ้นนะครับ น่าจะตอบโจทย์ กับหลายๆคนนะครับ ที่มองหารถ สายดุๆนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ดูเท่ดุๆครับ ตัวนี้ก็ออกแบบไฟหน้าใหม่นะครับ เป็นไฟฮาโลเจนนะครับ มีทั้งไฟต่ำไฟสูงนะครับ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับ ด้านในยังมีโลโก้เท่ๆนะครับ เขียนว่า Hilux นะครับ ตัวนี้นูนขึ้นมานะครับ เท่ๆเลย แต่รุ่นนี้มามีไฟตัดหมอกนะครับ แต่ ลูกค้าสามารถติดเพิ่มได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าสมมุติใครที่ต้องการไฟตัดหมอกนะครับ มาช่วงด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กสีดำนะครับ เพิ่มความบึกไปอีกนะครับ ดุไปอีกนะครับ ตัวนี้แถมมากับ บันไดข้างนะครับ นี่บันไดข้างมีให้เหยียบขึ้นนะครับ รถสูงมีให้เลยพร้อมโลโก้ Hilux นะครับ สวยๆสีเงินนะครับ ตัดกับสีรถนะครับผม แถมยังมี กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้ขอบโครเมียมมาฮื้อนะครับ ดูสวยนะครับ ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ มือจับก็เป็นสีโครเมียมนะครับผม นะครับ อันนี้ล้อหลังเหมือนกันนะครับ เป็นสีดำนะครับ แถมมาด้วยสติ๊กเกอร์ Prerunner แบบใหม่นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นตัวหนังสือสีขาวกับสีดำนะครับ เป็นการออกแบบที่ลงตัว ส่วนไฟหลังจะเป็นหมายเลข3นะครับ ตัวนี้ดูเท่ ดูสปอร์ตขึ้นนะครับ ทันสมัยนะครับ แล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังได้ ตัวหนังสือนู้นนะครับ เป็นโลโก้ Hilux นะครับ สวยนะครับ สวยเลยตัวนี้นะครับ แถมมาต้องไปติดไปแต่งอะไรเพิ่มนะครับ มาตัวนี้ นี่สวยๆเลยนะครับ โอเค นี่เป็นด้านนอกนะครับผมลองมาดูด้านในกันเนาะ เข้ามาดูด้านใน โอเค หน้าป้านเรือนไม้นะครับ เป็นแบบเรืองแสงเนอร์เป็นแบบรุ่นใหม่ แล้วก็มีสัญลักษณ์บอกนะ เวลาเราเปิดประตูนะ มันบอกเลยว่าเราเปิดหรือว่าปิดอยู่ประตูบานใดเปิดอยู่ปิดอยู่มันได้ปิดนะครับ ตัวนี้บอกหมดเลยนะครับ ถอยออกมาอีกนะครับ ตรงพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านขวามือตัวนี้เป็นตัวปรับ เกี่ยวกับ selection ตรงหน้าจอเรือนไมล์นะครับ ส่วนซ้ายมือตัวนี้เป็น ปรับเกี่ยวกับภาพเครื่องเสียงนะครับโทรศัพท์เร่งเสียงนะครับ เปลี่ยนเพลงนะครับ โอเค หลังพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ชุด ไฟหน้านะครับ ไฟหรี่ไฟสูง ไฟเลี้ยวนะครับ ควบคุมด้วยตรงนี้นะครับผม ส่วนด้านซ้ายมือหลังพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับที่ปัดน้ำฝนนะครับผม โอเค มาตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นแบบจอสัมผัสนะครับ เป็นแบบรุ่นใหม่นะครับ โตโยต้าเรายังมีตัวเขาฮ้อง T-Connect นะครับ ติดตามรถหายคล้ายๆเหมือนติด GPS นะครับ แต่ว่าของเรามีมาให้แล้วนะครับ ลูกค้าบ่ต้องไปติดด้านนอกนะครับ ได้ตัวนี้มาเลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปรับแอร์นะครับ แอร์เท้า แอร์หน้านะครับ แอร์ไร้ฟ้านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพัดลมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาแอร์นะครับ เพิ่มความเย็นนะครับผม เกียร์รถตัวนี้ก็จะมี 6 เกียร์นะครับผม เกียร์ถอยจะอยู่ด้านซ้ายเนาะ มี 6 เกียร์ให้เล่นนะครับ เต็มสตรีมเลย แถมยังมีปุ่ม Eco Mode Power Mode มาให้ด้วยนะครับ Eco Mode ก็คือในกรณีที่เราต้องการขับแบบประหยัดน้ำมันนะครับ ก็คือจะกันรอบไวเนาะ ตัวนี้ก็จะเนี่ยให้เราขับด้วยความประหยัดยิ่งขึ้นเนาะ แล้วถ้าเป็น Power Mode ก็คือกลับกัน ตัวนี้ก็เป็นการเค้นความแรงนะครับ ก็คือเนี่ยคือรถเราแรงขึ้นนะครับ ตัวนี้แรงจริงๆนะครับ ลองกดดูนะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีปรับกระจกนะครับ เป็นไฟฟ้าหมดนะครับ บ่ว่าเป็นกระจกมองข้าง กระจกขึ้นลงนะครับ เป็นรถรุ่นใหม่นะครับ ปรับไฟฟ้าหมดเลยเนาะ ด้านล่างนี่ก็จะเป็นปุ่ม อันนี้เป็นปุ่มน้ำมันเนอร์ อันนี้เป็นปุ่มฝากระโปรงหน้านะครับ นี่เป็นช่องเสียบกุญแจเนาะ โอเค ภายในด้านบน อันนี้ก็เป็นม่านบังแดดนะครับ มีที่ให้เสียบของด้วยนะครับ เป็นกระดาษ เป็นนามบัตรเนาะ เสียบจอตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงกลางก็จะมีที่ให้ใส่แว่นตาเท่ๆเลยนะครับ สำหรับคนที่ชอบใส่แว่นตาแล้วหาที่เก็บบ่ได้นะครับ ของโตโยต้าเรามีฮื้อเนอร์สวยๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเปิดไฟนะครับ ตั้งได้นะครับ เอาเป็นแบบเปิดประตูแล้วไฟออก หรือว่าปิดไว้เปิดเองนะครับผม ด้านซ้ายมือเป็นด้านคนนั่งข้างนะครับ ตัวนี้เรามีกระจกให้ตัวนะครับ สามารถสำหรับคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะครับ แต่งหน้าส่องกระจกนะครับ หวีผมนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องไปรบกวนกระจกมองหลังนะครับผม โอเค ถุงนมนี่นะภายในรถมีด้วยกัน 3 ลูกนะครับ มีตรงแป้นะครับ มีตรงหัวเข่านะครับ แล้วก็มีตรงหัวเข่าคนนั่งข้างนะครับผม โอเค ปลอดภัยสุดๆนะครับ มาดูตรงกลางนี่นะครับ นี่เป็นช่องเก็บของดู ใหญ่นะครับ หมายเลขเลย ใหญ่มากเลย ใส่ของจุกๆจิกๆนะครับ ได้มากเลยทีเดียวนะครับ กว้างขวางครับ ใหญ่เลย ตรงกลางนี่ก็ยังมีเปิดไฟนะครับ นี่ก็ตั้งได้เหมือนอันหน้าเลยครับ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ มีไหล่ฟ้าหลังที่เป็นเส้นหุ้นตัวนะครับ รุ่นนี้มาธรรมดานะครับ มีไหล่ฟ้าหุ้นตัว ด้านหลังเป็นเบาะแคปนะครับ เฮาแถมหื้อนะครับ บ่ว่าเป็นเบาะแคปหรือว่ายางรองพื้นนะครับ แต่อันนี้บ่มีมาจากโรงงานนะครับ แต่เซลส์แถมหื้อนะครับ บ่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็ด้านปื้นนะครับ เห็นมีตี้ดึงนะครับ ตี้ดึงนะครับ สามารถดึงออกมาก็จะเป็นช่องเก็บแม่แรง แล้วก็ประแจต่างๆ นะครับ ตี้เอาไว้สำหรับกรณีฉุกเฉินเวลาเปลี่ยนยางเนาะ ตัวนี้เฮาแถมมาหื้อหมดทุกอย่างเลยนะครับ บ่ต้องห่วงนะครับ รถยนต์ Hilux Revo ของเฮานี่ถือว่าคุ้มนะครับ รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นที่ถือว่าคุ้มมากนะครับ ในราคา 707,000 บาทนะครับ เป็นรถแคปนะครับ ยกสูง แต่ถ้าลูกค้าเอาเป็นสีขาวนะครับ จะได้ลดไปอีก 7,000 บาทนะครับ ก็จะเป็น 700,000 บาทถ้วนนะครับ ตัวนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ลองมาดูตัวรถได้ที่ Toyota Toyotachiangrai สาขาบ้านดู่นางแลนะครับผม ผมเซลส์นิกยินดีบริการนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้จะใดกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจหื้อตวยนะครับ สวัสดีครับผม